สำนักทะเบียนอำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก เป็นหน่วยงานราชการ สังกัดที่ทำการปกครองอำเภอองครักษ์ กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย ตั้งอยู่ณที่ว่าการอำเภอองครักษ์ หมู่ที่ 1 ตำบลองครักษ์ จังหวัดนครนายก โดยมีนายพีระ การุณ นายอำเภอองครักษ์ เป็นนายทะเบียน สำนักทะเบียนอำเภอองครักษ์ ให้บริการพื้นที่ 11 ตำบล 116 หมู่บ้าน มีประชากรทั้งสิ้น 62,550 คน มีหน้าที่ให้บริการเกี่ยวกับงานทะเบียนราษฎร์ งานทะเบียนทั่วไป งานสถานะบุคคลและสัญชาติ และงานบัตรประจำตัวประชาชน มีผู้มาใช้บริการ 100 คนต่อวัน หรือประมาณ 24,000 คนต่อปี สำนักทะเบียนอำเภอองครักษ์ เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยไม่พักกลางวัน เพื่อสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนที่มีความประสงค์ใช้บริการในช่วงพักกลางวัน ผู้ใช้บริการสามารถเดินทางเข้าสถานที่เพื่อใช้บริการได้สะดวก โดยมีรถตู้โดยสาร รถรับจ้าง มอเตอร์ไซค์รับจ้าง มีการติดตามสถานะต่างๆ เช่น การลงทะเบียนขอรับบริการล่วงหน้า หรือการจองคิวออนไลน์ จองคิวออนไลน์ผ่าน www.qonline.dora.dopa.go.th มีการพัฒนาระบบคัดรับรองเอกสารทะเบียน ฉบับภาษาอังกฤษจำนวน 12 แบบฟอร์ม เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนโดยตรง ลดขั้นตอน ลดระยะเวลาการรับรองเอกสาร ลดภาระค่าใช้จ่าย การแปลเอกสารของประชาชน สำนักทะเบียนอำเภอองครักษ์เปิดให้บริการการรับสมัครจิตอาสาพระราชทาน การให้บริการตรวจสอบผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง มีการสร้างนวัตกรรมใหม่เพื่อรองรับการให้บริการภาครัฐ เรียกว่าระบบพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล ID หรือ D.DOPA เพื่อความสะดวกรวดเร็วมากขึ้น ลดความเสี่ยงในการใช้เอกสารราชการปลอม มีการจัดชุดเฉพาะกิจลงพื้นที่ให้บริการสำหรับผู้พิการ คนชรา และผู้ป่วยติดเตียง จัดทำบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด การติดต่อสอบถามทางสื่อออนไลน์ เช่นเพจ Facebook Line Official ถามตอบไลน์สำนักทะเบียนอำเภอองครักษ์ Call Center 1548 โทร 037391463 สำนักทะเบียนอำเภอองครักษ์ได้จัดสถานที่ให้โล่งโปร่ง สะอาดตามนโยบายลดการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 และมีการติดตั้งหลอดไฟในพื้นที่เพื่อให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ มีการติดแถบเตือนที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ให้ผู้รับบริการระมัดระวังอันตรายพื้นที่ต่างระดับ จัดมุมบริการน้ำดื่ม ชา กาแฟ หนังสือพิมพ์ และ Wi-Fi ฟรี คอมพิวเตอร์สำหรับผู้ใช้บริการ เพื่อสอดคล้องกับความต้องการของประชาชน มีห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ มีห้องละหมาดสำหรับผู้ใช้บริการที่เป็นมุสลิม มีการกำหนดพื้นที่ปลอดบุหรี่ และพื้นที่สูบบุหรี่ภายนอกอาคาร มีจุดคัดกรองเอกสาร และรับบัตรคิว เพื่อความสะดวกในการใช้บริการได้อย่างรวดเร็ว ลดการรอคอย มีการดำเนินการลดการใช้พลังงาน การเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ การตั้งอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศ มีการปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์เมื่อไม่ได้ใช้งาน มีการเรียกประชุมเจ้าหน้าที่เป็นประจำทุกสัปดาห์ พูดคุยแลกเปลี่ยนปัญหาอุปสรรคที่พบระหว่างให้บริการ ร่วมกันหาวิธีการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำขึ้นอีก เช่น การจัดระบบคิวเพื่อไม่ให้เกิดการแซงคิว การติดตั้งฉากกั้นเพื่อป้องกันการกระจายเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีการทำแบบสอบถามความพึงพอใจของผู้รับบริการ และข้อร้องเรียนเสนอแนะ เพื่อนำมาวิเคราะห์การให้บริการที่มีประสิทธิภาพ สะดวกรวดเร็ว สำนักทะเบียนอำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการบริการประชาชนให้ได้รับความสะดวกรวดเร็ว และเข้าถึงได้ง่าย ตามเป้าหมายสำคัญของกรมการปกครอง คือ ประชาชนทุกข์น้อยลงสุขมากขึ้น บริการดุจญาติ สะดวก ฉับไว ถูกต้อง โปร่งใส ทุกระดับเสมอภาค
สำนักทะเบียนอำเภอองครักษ์มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการบริการประชาชน ให้ได้รับความสะดวกรวดเร็วและเข้าถึงได้ง่าย ตามเป้าหมายสำคัญของกรมการปกครองคือ ประชาชนทุกข์น้อยลงสุขมากขึ้น
บริการดุจญาติสะดวก ฉับไว ถูกต้อง โปร่งใส ทุกระดับเสมอภาค